สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับมีพระเครื่องนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ มาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม ก็องค์นี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ ขนาดปกติมาตรฐานนะครับ เนื้อนะครับทองแดง รมดำนะครับผิวเนี่ย ม่วงลุ้งนะครับม่วงลุ้งเลยนะครับประหลอดก็คุมด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็พร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมมาเนี่ยก็เลี่ยมมาใหม่นะครับสภาพดีเลยนะครับ งานดีมากนะครับแล้วก็ ขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ นี้นะครับผม เลี่ยมมาสวยใสปิ๊งเลยนะครับ ก็องค์นี้นะครับเป็นเสมาหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อทองแดงรมดำ ออกวัดนะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ ในปีพ.ศ. 2541นะครับผม นี่นะครับ เนื้อทองแดงรมดำผิวม่วงประหลอดองค์นี้นะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นทองแดงรมดำเนี่ยแต่ว่าเป็นบล็อกนะครับที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับก็ จะเป็นนะครับบล็อกกระสาบนั่นเองนะครับผมบล็อกกระสาบนะครับ บล็อกกระสาบเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับฟาร์มคม นะครับมีฟาร์มคม แล้วก็สันเนี่ยตั้งนูนนะครับ เป็นเส้นนะครับ จะไม่ล้มนะครับเหมือนบล็อกธรรมดาทั่วไปนะครับผม บล็อกกระสาบเนี่ยก็จะนะครับเป็น เรียกได้ว่านะครับใช้นะครับ แท่นพิมพ์นะครับแบบเดียวกับที่เราใช้ปั๊มเหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ5ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับผม ก็จะมีฟาร์มคมฝานะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะเห็นว่า ดูตรงปลายปากกาผมนะครับจะเห็นว่า เสี้ยนเนี่ย พระแท้ๆเนี่ยเสี้ยนเนี่ยเขาจะสาดนะครับเป็นรัศมีเลยนะครับ ให้เรานะครับใช้กล้องนะครับส่องดูได้นะครับหรือว่า บางคนตาดีๆนะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับพวกเสี้ยนนะครับที่เขาหยิบดูกันเนี่ยนะครับ เสี้ยนศาสตร์มีฟาร์มคมมีเสี้ยนศาสตร์ ผิวพรรณแห้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับออกเป็นรัศมีพวยพุ่งเลยนะครับ แล้วก็โซนบริเวณนี้นี่ก็จะเป็นนะครับประหลอดคุมเลยนะครับผมมีแกมลุ้งๆหน่อยๆด้วยนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อทวดนะครับที่ ทรงเนี่ยเรียกนะครับว่านั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิ อยู่บนฐานบัว มีอักษรนะครับหลวงพ่อทวด วัดช้างให้ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ดูมุมเอียงนะครับเห็นไหมครับว่า เหรียญสวยใช้ได้เลยนะครับ ลายกระหนกรอบข้างก็คมกริบเลย แล้วก็มีนะครับยันอยู่ด้านบนห่วงเดิมพร้อมนะครับห่วงเดิมๆเลย ด้านหน้านี่ก็ดู โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า มีความสวยงามนะครับแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผม ก็ขึ้นคอได้เลยนะครับอันนี้ขึ้นคอได้เลยเพราะว่าเลี่ยมมานะครับกันน้ำให้อย่างดีนะครับ ผิวก็โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวบิดให้ดูผิวนะครับว่า ผิวนี่เขาสวยใช้ได้เลยนะครับ ก็นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นรูป ของนะครับพระครูวิสัยโสพล นี่นะครับเป็นรูปของ นะครับพระครูวิสัยโสพลทิมเห็นไหมครับว่า หนังสือนะครับดูตามปลายปากกาผมไปนะครับพระครูวิสัยโสพลทิมนี่ อักษรนี่เป็นแท่งเลยนะครับพ.ศ. 2541แล้วก็มีนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาเนี่ย ก็คือคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ ล้อมรอบนะครับนี่เห็นรอยพับของโลหะด้วยนะครับ เหรียญแท้ๆนะครับเบสิกการดูเหรียญนะครับ พระก็ผิวม่วงๆนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะออกม่วงๆหน่อยประหลอดก็มีคุมนะครับ แห้งนะครับเดิมๆเลย เป็นบล็อกกระสาบนะครับ พระครูวิสัยโสพลทิม ปี 2541 เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับ เหรียญที่ทันท่านอาจารย์ทิมเนี่ยรุ่นสุดท้ายเนี่ยคือปีพ.ศ. 2511 นะครับ เหรียญนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมีอาจารย์ทิมด้านหลังแต่ว่าเป็นพระนะครับยุคที่ อาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีเกจิแดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกอีกมากมายนะครับหลายท่านเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่นะครับราคาไม่แพงน่าใช้นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ผิวของแห้งดีนะครับแล้วก็ ดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับมีในสารระบบนะครับของวัดช้างให้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่หลุดลายนะครับไม่ได้คิดเองเองนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ มีในสารระบบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับคือนะครับพี่เพื่อนพี่ๆนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่า ชัวร์อย่างแน่นอนนะครับว่าเหรียญนี้ออก ที่วัดช้างให้นะครับในปีพ.ศ.
2541นะครับ แล้วก็ทันท่านอาจารย์นองนะครับปลุกเสกนะครับอย่างแน่นอนนะครับผม อาจารย์นองเนี่ยเขาก็ร่วมปลุกเสกว่านรุ่นแรกปี2497ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมั่นใจนะครับแล้วก็สบายใจได้นะครับเรื่อง พิธีกรรมนะครับพิธีการในการปลุกเสกนะครับก็จะแบบเดียวกับท่านอาจารย์ทิมนะครับผม นะครับประหลอดคุมเลยนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 3,000 บาทนะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับผม มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับเข้าไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ